เค วันนี้อาจารย์หญิงนะคะ จะมาต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ สร้างนาฬิกาปลุกนะคะ อัตโนมัติกันนะคะ เมื่อมีแสง นาฬิกาปลุกก็คือเมื่อเราตื่นเช้ามามีแสงใช่ไหมคะ ก็จะมีเสียงดังขึ้นใช่ไหมคะ วันนี้อาจารย์หญิงจะใช้ LDR ตัวนี้นะคะ เป็นตัวรับแสงนะคะ ว่ามีแสงมากระทบปุ๊บให้มันมีเสียงดังออกทาง buzzer หรือลำโพงนะคะ ทีนี้เสียงดังนั้นออกมาได้นะคะ อาจารย์หญิงจะใช้ IC นะคะ ZL66T นะคะ เป็นตัวขับเสียงเพลงนะคะ แล้วอาจารย์หญิงก็จะมีตัวนี้นะคะ 2N3906 นะคะ ก็เป็นทรานซิสเตอร์เอาไว้ขยายสัญญาณทางไฟฟ้าตอนแสงมานะคะ ก็คือเจ้าตัว LDR ตัวนี้พอรับแสงเสร็จแล้วปุ๊บ สัญญาณทางไฟฟ้ามันไม่พอที่จะไปขับให้ IC ทำงานได้ อาจารย์หญิงก็เลยใช้ทรานซิสเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยในการขยายสัญญาณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละ step เลยดีกว่าเนาะทำง่ายๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเราไป search ในอินเทอร์เน็ต NP 2N3906 นะคะ มันก็คือทรานซิสเตอร์ที่เป็น P N P ใช่ไหมคะ P ก็คือขั้วบวกใช่ไหมคะ N ก็คือลบนะคะ แล้วก็ P ก็คือบวกนะคะ วิธีการต่อทรานซิสเตอร์นะคะ มันจะมี 3 ขาใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นขา emitter นะคะ ไปดูได้ในอะไรคะ ในอินเทอร์เน็ตนะคะ search Google 2N3906 ก็จะบอก Data Sheet มา เราก็จะดูขา สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือดูขา แล้วก็ชนิดของทรานซิสเตอร์นะคะ ก็จะมี base นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมี C นะคะ หลักการนะคะก็คือ E เนาะ E ก็ต้องต่อ bias นะคะ bias ตรงนะคะ bias ตรงนะคะ แล้วก็ B นะคะ B ตอนนี้ทำหน้าที่เป็น input นะคะ input ก็คือรับสัญญาณ ในที่นี้อาจารย์หญิงจะให้มันรับสัญญาณของ LDR นะคะ เป็น input นะคะ แล้วก็ขา C ก็คือขา collector นะคะ ขา C ก็คือขา output นะคะ ขา output ก็คือเมื่อมันรับ input เข้ามา มันก็จะให้ output ขยายออกไปสู่ตัว IC Melody ของอาจารย์หญิงก็คือ ZL66T นะคะ ทีนี้ตรงนี้ต้องต่อ bias นะคะ bias กลับนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทีนี้ IC ตัวนี้นะคะเป็น IC กำเนิดเสียง หรือเราเรียกว่า IC Melody นะคะ ก็จะมี 3 ขาเหมือนกันนะคะ ขาริมสุดตรงนี้นะคะ เป็นขา output นะคะ ลืมบอกไปว่าให้หันเบอร์เข้าหงายหน้าขึ้นมานะคะ ตรงนี้เป็นขา output นะคะ ตรงนี้เป็นขา VCC นะคะ ก็คือขาจ่ายไฟนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นขา ground ใส่ G ตัวเดียวนะคะ คือขา ground ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆต่อ ตรงนี้ก็คือตัวต้านทาน 560 โอห์ม หรือใช้น้อยกว่านั้นใช้มากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ ใครมีกี่โอห์มก็ใช้ได้หมดเลย แต่ว่าตอนนี้อาจารย์หญิงหยิบมา 560 โอห์มนะคะ ตัวนี้ LDR รู้ไปแล้วเนาะ buzzer รู้ไปแล้ว แล้วก็มีสายไฟเล็กน้อยนะคะ วิธีการต่อนะคะ อาจารย์หญิงก็จะเริ่มต้นนะคะ ขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้นะ นี่นะคะ เริ่มต้นนะคะ อาจารย์หญิงก็จะเอา 2N 3904 นะคะ เอาเบอร์เข้าหาตัวนะคะ เอาเบอร์หันเข้าหาตัวนะคะ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะ เผื่อใครเอาไปต่อเล่นนะคะ ตรงนี้นะคะ 2N 3906 เมื่อกี้อาจจะพูดผิดนะคะ เบอร์อาจารย์หญิงใช้ 2 เบอร์นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นคู่อะไรคะ ตรงนี้เป็นลบ เมื่อกี้เราบอกนะ ตรงนี้เป็นบวกนะคะ ตรงนี้เป็นบวก เพราะว่าเป็น PNP นะคะ ทีนี้อาจารย์หญิงก็จะมาต่อกับตัว IC ตัวนี้นะคะ IC Melody นะคะ เขียนไปต่อไปอาจจะพูดเพี้ยนไปนิดนึงเนาะ โอเค พูดเพี้ยนไม่เป็นไรเนาะ ก็บางทีขาอาจจะผิดไปนิดนี่นะคะ ไม่ผิดหรอกค่ะโอเค ตรงนี้นะคะเป็น IC Melody นะคะ ก็คือ ZL66T นะคะ ตรงนี้ก็จะมีขาอะไรคะ ZL66T ใช้ IC Melody อื่นก็เหมือนกันนะคะ UM ตระกูลพวกนี้นะคะ ก็จะเป็น IC กำเนิดเสียงนะคะ ตัวนี้นะคะปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้เป็น VCC นะคะ แล้วตรงนี้เป็น output นะคะ จะเขียน output ผิดแหละ ตรงนี้เป็นกาวนะคะ ตรงนี้หน้าทรานซิสเตอร์ทำหน้าที่ขยายสัญญาณนะคะทำหน้าที่ขยายสัญญาณ เพราะฉะนั้น เวลาเราต่อขานะคะ ตรงนี้เป็นขา output ของทรานซิสเตอร์ใช่ไหมคะ มันขยายออกมาแล้วถูกไหมคะ เราก็ต้องเอาขา output ตัวนี้นะคะ ไปต่อกับอะไรคะ ไฟบวก ไฟบวกของ VCC ก็คือ VCC มันไอตัว ZL66T มันจะทำงานได้มันต้องจ่ายไฟเข้าไปใช่ไหมคะแน่นอนตรงนี้ output ของเราต้องต่อกับอะไรคะ ต่อกับอะไรคะ วาดลำโพงไม่ค่อยสวยเนาะ ต่อกับลำโพงขั้วบวก ตรงนี้ก็ลำโพงขั้วลบนะคะ ขั้วลบก็ไปต่ออะไรคะ ไปต่อกาว วาดกาวไม่ค่อยสวยต้องขออภัยนะคะ นี่นะคะ ไปต่อกาวนี่นะคะอาจารย์หญิงก็จะต่อ output ก่อนนะคะ output นะคะ R บวกก็ไปต่อตรงนี้นะคะ นี่แล้วเราก็เสียบนะคะ เสียบสายไฟจุ๊บ จุ๊บสายไฟนี้ไม่เหมาะนะคะ เดี๋ยวก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาขยับทรานซิสเตอร์ไปนิดนึงนะ เอ้ยไม่ใช่ขยับ IC ไปนิดนึงเนี่ยเห็นไหมชอบพูดผิดเลยเนี่ย ตรงนี้นะคะ ขยับมานิดนึงเพื่อที่จะได้ต่อสายไฟได้นะคะ ไม่อาจารย์หญิงตาไม่ค่อยดีแล้วต้องเล็งนิดนึงแล้วก็เสียบลำโพงเนี่ยค่ะ buzzer ขั้วบวกมันจะมีเขียนไว้อยู่เห็นไหมคะ เราก็ขั้วลบเราก็ไปต่อกาวรอไว้เลยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วอาจารย์หญิงบอกว่าให้เอาเส้น output ของ 2N3904 ไปต่อกับ VCC ใช่ไหมคะเราก็ต่อกับ VCC แบบนี้ นี่ output ก็ไปต่อ VCC กับขา IC แบบนี้นะคะ นี่ได้แล้วนะคะ ทีนี้ขาข้างนี้ของอะไรคะ มาเก็บรายละเอียดค่ะ ข้างนี้ของIC Melody นะคะ คือขากาวใช่ไหมรออะไรเราก็มาใส่ขากาวไปชุบ นะคะ อาจารย์หญิงอยากบอกว่า มีผิดนิดนึงนะคะ output อาจารย์หญิงไปต่อไม่ขากลางขากลางคือ input <laughs> นี่ค่ะ ต้องพอขา output ใช่ไหมคะ output ไปใส่ VCC เพราะว่านี้ output ออกมาเป็นไฟที่ขยายแล้วนะคะ ที่ขยายก็เหมือนขาไฟ แล้วก็ไปต่อกับ VCC เอ้ยไปต่อกับ VCC ของ ZL66T เห็นไหมพูดแล้วก็ไปเรื่อยเลยนะคะทีนี้นะคะ ตรงนี้ทรานซิสเตอร์ตรงนี้ขาอะไรเอ่ย นี่ขาบวกใช่ไหมคะ ขาบวกแล้วมันเป็นขาอะไรคะที่อาจารย์หญิงบอกเมื่อกี้นี้มันเป็นขา emitter ใช่ไหมคะ ขา emitter ก็ต้อง bias ตรง bias ตรงตอนนี้มันเป็นขั้วบวก bias ตรงก็คืออะไรคะ ต่อตรงก็คือบวกบวกลบลบเดี๋ยวหาสายไฟก่อนนะคะ เราก็เอานี้นะคะไปต่อไฟขั้วบวก ต่อรอไว้เลยนะคะ นี่ เรามาเช็คกันว่ามันครบกันหรือยังนะคะตรงนี้ bias ตรงต่อกับไฟบวก ตรงนี้ output นะคะ พอสัญญาณเข้ามาทาง input ขานี้แล้ว เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะชี้ขาตรงนี้ไว้ให้นะคะ ตรงนี้เป็น input นะคะ พอ input เข้ามาแล้วปุ๊บไฟออกมาใช่ไหมคะ ขยายสัญญาณออกมาเสร็จแล้วปุ๊บเข้าไปที่ VCC ของอะไรคะ ของ ZL66T เพื่อที่จะ สร้างสัญญาณเสียงนะคะ ส่งไปที่ buzzer buzzer ก็ต่อขั้วบวกเข้ากับ output ของ IC Melody แล้วก็ต่อเข้าไปตรงนี้ ต่อนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะใส่ Input นะคะ Input ในที่นี้อาจารย์หญิงจะใช้เจ้าตัวนี้นะคะก็คือ LDR นะคะ LDR ก็มาต่อเข้ากับตรง Input ก็คือที่ขาเบสตรงนี้นะคะ เราก็จะไปต่อ LDR ตรงนี้นะคะ อาจารย์หญิงวาดสัญลักษณ์ของ LDR นี่นะคะ แล้วก็ อีกขั้วหนึ่งก็ไปต่อขั้วลบแบบนี้นะคะ เฮ้ยอาจารย์หญิงเขียนแบตเตอรี่ เขียนกาวผิดโอเคไม่ใช่แบตเตอรี่นะคะแบบนี้นะคะ เราก็เริ่มกันเลยนะคะขากลาง LDR มีขั้วไหมคะมันคือตัวต้านทานแปรค่าตามแสงไม่มีขั้วนะคะใช้ขาไหนก็ได้นะอาจารย์หญิงก็ข้าม step มาตรงนี้หรือว่าอาจารย์หญิงไปต่อตรงนี้ได้ไหมคะ นี่อาจารย์หญิงก็ไปต่อกาวเพราะว่าเรามีกาวแล้วขายาวสุดจะได้ไม่ต้องใช้สายไฟนะคะนี่ต่อกาวนะคะ เดี๋ยวจะลอง โอ้ยขาจะหักนะคะ เดี๋ยวเราจะลองจ่ายไฟดูนะคะอาจารย์หญิงจะใช้นี่นะคะจ่ายไฟขั้วบวกขั้วลบไฟมาจากไหนนะคะมาจากคอมพิวเตอร์ของอาจารย์หญิงนี่ เข้ามานะคะทางสาย USB นะคะใครไม่มีก็ใช้แบตเตอรี่ก็ได้นะคะแบตเตอรี่5โวลต์6โวลต์ได้หมดเลยนะคะเอาตั้งแต่5โวลต์ขึ้นไปเพราะว่าอันนี้ไฟจากคอมพิวเตอร์มันมา5โวลต์ใช่ไหมคะ โอเคแล้วก็ต่ออะไรคะเราก็ไปต่อสายไฟ นี่นะคะกับอะไรคะ กาวนะคะ เห็นไหมคะได้เสียงแล้วแต่ทีนี้เราลองดูว่าปิด เสียงก็ไม่มาเพราะว่าอาจารย์หญิงเอามือปิดนี้แสดงว่าอะไรคะให้แสงมันมืดใช่ไหมคะแต่เสียงมันก็ยังดังอยู่อย่างนี้อาจารย์หญิงจะทำยังไงเดี๋ยวขอเปิดอันนี้ก่อนนะคะ อาจารย์หญิงก็จะใช้เจ้าตัวนี้มาช่วยนะคะในการ drop สัญญาณของมันนะคะก็คืออาจารย์หญิงก็จะมาต่อเพิ่มนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่า bias เราก็มาต่อ step down ลงไปอีกอันหนึ่งนะคะมา drop ไฟตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราใส่ R นะคะแบบนี้ นะคะ อันนี้เราไปต่อกาวใช่ไหมคะ LDR เราไปต่อกาว R เราก็จะไปต่อขา VCC นะคะไม่งงกับอาจารย์หญิงเนาะก็คือเอามา drop มันไว้นะคะ โอเคนะคะอาจารย์หญิงก็มาใส่ ต่อตาม ที่อาจารย์หญิงวาดรูปก็คือใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ตรงนี้จึ๊บ เห็นไหมคะเราก็ไปใส่กับ ขาอะไรคะขา VCC ใช่ไหมคะ อาจารย์หญิงก็พยายามมากเลยว่าจะให้มันไม่ต้องใช้สายไฟนี่ทุกคนก็จะไม่งงนะคะอันนี้อาจารย์หญิงไปต่อ pull down ไว้ตรงขากาวใช่ไหมคะมันเยอะเกินไปอาจารย์หญิงก็มาต่อ pull up เพื่อไปลดกระแสมันที่ขาไฟตรงนี้เอ้ย pull up ไปลดกระแสไฟของมันตรงนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราลอง test ดูนะคะอาจารย์หญิงจะใส่ ขาไฟเข้าไปนะคะ คราวนี้ไม่ติดนะคะ ไม่ติดก็ต้องแสดงว่าไฟยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะหาอะไรมาใส่ดีนะ ให้ไฟมันเยอะๆนะคะ อ๋อ เดี๋ยวอาจารย์หญิงเป็นตัว R ก็ได้เนาะ ตรงนี้นะคะ ตัว R มันจริงๆแล้วเอาไฟส่องมันก็มาค่ะ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์หญิงเปิด ไม่ได้นะคะ เปิดไฟลองส่องดูซิมันจะมาไหม ไม่มาเพราะว่าอาจารย์หญิงเอาออกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่เป็นตัว R นิดนึงนะคะ เป็นตัว R ไปพูน ดาวตัว R ติดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แล้วบอกว่าอาจารย์หญิงถอดตัว R ตัวนี้ออกนะคะ มันก็จะไม่ดับถูกไหมคะอาจารย์หญิงก็ใส่ตัว R เข้าไปนะคะ อาจารย์หญิงก็ใส่ตัว R เดี๋ยวนะ มันเสียงดังมากเกินไปเดี๋ยวก่อน นี่นะคะอาจารย์หญิงก็ใส่ตัว R เข้าไปกับคืนค่าเมื่อกี้ เนาะ อันนี้ก็ตัว R ก็จะไปพูนอัพเข้าไปตรงข้ามกัน เพราะว่าเมื่อกี้นี้มันเยอะเกินไปใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีมันก็น้อยเกินไปใช่ไหมคะ เราก็ต้องใส่ ให้มันถูก นะคะ อันนี้อาจารย์หญิงก็ลองติดดูเห็นไหมคะ มันก็ไม่ได้รับแสงมันก็จะทำไมคะ ไม่มีเสียงพอเปิดปุ๊บเสียงมา แล้วเมื่อกี้ทำไมตัว R เมื่อกี้ LDR ตัวเมื่อกี้ไม่ได้ เพราะว่าตัวมันพื้นที่มันเล็กนะคะ พอเอาไปแล้วปุ๊บ พอเอา R ความต้านทานมา drop ปุ๊บ ค่ามันทำไมคะ ค่ามันน้อยเกินไปจนสัญญาณมันไม่เข้า มันก็เลยไม่พอพื้นที่หน้าตัดมันน้อยนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนปุ๊บก็จะสามารถใช้งาน เพราะฉะนั้นค่านี้กับค่านี้เราต้องเลือกให้มันแมทกันนั่นเองนะคะ โอเค หวังว่าทุกคนก็จะไปสร้างนาฬิกาปลุกแบบอิเล็กทรอนิกส์ก่อน แบบนี้ได้ เอาไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นก็ได้นะคะทำเป็นกล่องดนตรีก็ได้ตรงนี้นะคะ เราก็อาจจะใส่เซ็นเซอร์ใส่อะไรมาแทน LDR ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้มันตรวจจับอะไร เช่นมีคนเดินผ่านแล้วก็มีเสียงร้องอย่างนี้ก็ได้ ก็ไปติดเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ